สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าภูไทพามาปิดหมากแตงถิ่มเด้อพี่น้อง ดูแตงนะคะ ดูแตง แต่ตอนนี้เรายังไม่เอาหมากมันเนาะ เราจะเด็ดทิ้งก่อน อันปลูกแตงโมนี่กะ ปลูกแตงโมนี่ป้าก็งงเหมือนกันเด้ ก็พยายามเนาะ พยายามเฮ็ดให้มันงาม เฮ็ดให้มันงาม มันงาม ผมมาตัดยอดมันถิ่มได้บัดนี้ <laughs> ตัดยอดมันทิ้งแล้วผัด มันเป็นหมากบัดนี้ ผัดมาปิดหมากมันถิ่มบัดนี้ บ่ปิดหมากผัดบ่ได้ ต้องปิด เพราะมันเป็นหมาก ผัดมาปิดหมากมันถิ่ม พี่น้องเอ้ย หมากน้อยหมากใหญ่ปิดถิ่มหมด จักเฮ็ดให้มันงามเฮ็ดหยังเนาะ งามแล้วมันงามแฮง ผัดมาตัดเครือตัดแหนงมันออกถิ่มหมด เพราะมันได้หมากบัดนี้ มันได้หมาก พอมาปิดหมากมันถิ่ม ใครปลูกแตงโมต้องทำใจเด้อ เราต้องเด็ดหมากมันทิ้ง เนี่ย หมากน้อยหมากใหญ่เขาต้องถิ่มให้มันหมด เพราะว่าเรายังไม่ได้คัด เรายังไม่ได้ถึงเวลาที่เราจะเอาหมากมันเนาะ เราต้องเอาไกลๆ เหง้ามัน เมื่อคืนนี้ก็ 5 ทุ่มอยู่ตรงนี้ <laughs> ชาวสวน เนี่ย เราต้องเด็ดทิ้ง ทิ้งให้หมด มันก็ติด ต้องเด็ดทุกวัน เพราะว่าลูกแตงโมมันโตเร็วเนาะ เห็นไหมนี่ นี่เราต้องเด็ดทิ้ง เขาจะเอาถังมาใส่ไปทิ้งข้างนอก แต่ป้านี่ ไม่ใส่ถุงใส่ถังแล้วป้าโยนเลย เรามาเด็ดแตงทิ้งนะคะทุกคน งานเร่งอยู่ได้นี่ งานเร่งแต่ป้าก็ถ่ายคลิปเฉยเลย <laughs> เราจะ เดี๋ยวพอเราเอาแล้ว เดี๋ยวป้าจะพามาดูเนาะ ว่าเอายังไง อันนี้คือเรายังเอามันไม่ได้นะ เราต้องเด็ดทิ้งก่อน เด็ดทิ้งให้หมด อาจจะวูบๆ วาบๆ หน่อยเด้อกล้อง เพราะว่าป้าเดินมือจับกล้อง อีกมือหนึ่งก็เด็ดแตงเนาะ เนี่ย เด็ดทิ้งให้หมด ไม่ได้ปลูกมาหลายปีแล้ว แต่ปีนี้เพิ่นมีความคิดว่าเพิ่นจะปลูก ก็เลยได้เป็นชาวสวนอีก เมื่อก่อนป้าก็ปลูก แต่พักไปหลายปีมาก ดูนะคะ <coughs> เด็ดทิ้ง อุ้ย อุ้ย เหยียบ เหยียบ เหยียบยอด <laughs> เหยียบยอดถลอกปอกเปิก เนี่ย เราต้องดึงอย่างนี้เลยนะสุเจ้าเนี่ย ปลูกแตงโมต้องดึงแบบนี้เลย ดึงให้เครือมันตรง ดึงให้ยอดมันตรงกับหลุมของมันจังซี่นี่ เราต้องจัดระเบียบให้มันด้วย เนี่ย เด็ดทิ้งให้หมด ใครจะเอาไปแกงส้มมาเอาเด้อ <laughs> ป๊าด ฝั่งนี้เด็ดแล้วเมื่อคืนก็คือยังเต็มอยู่แท้นี่ เอ้า เข้าหลุมผิดบ่อันนี้ เข้าผิด เข้าผิด เอ้า เราเข้าแล้วนะเมื่อคืน ทำไมแตงยังเต็มอยู่เลย โอ้ย ต้องย้อนกลับมาตรงนี้ใหม่ซะแล้ว ไหนล่ะ ค่อยมา ผัดมีตั้งแต่หมากแตงเริ่มมาหมามีมีดอยู่ เนี่ย เมื่อคืนเราว่าเราเข้าแล้วนะตรงนี้ เยอะมากเลย ตรงนี้คุณสาเข้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นเด็ดสองฝั่ง ทำไมยังมีแต่แตงอยู่เนาะ โอ้ย เยอะมากเลย เพิ่นเลยสิเด็ดทันเนาะวันนี้ เราหยุด 2 วัน หยุดงาน 2 วัน แมงขี้สูดมันหลาย มันก็เลยผสมเฮ้อ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เราต้องไปให้ครบทุกหลุมเด้ ไม่งั้นแตงมันจะตกค้างเนาะ มันจะตกค้างที่หลุม แล้วเราก็พลาดโอกาส เขาบอกว่าถ้ามันติดใกล้นี่ลูกมันจะไม่โต ลูกมันจะเล็ก มันจะได้แค่ 2 โล ถ้าเราติดไกลๆ นี่มันจะได้ 6-7 โล เราก็เลือกที่จะให้มันได้หน่วยใหญ่ๆ เนาะ ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปแล้ว เราก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ คือถ้าเฮาเอาหมากมันแล้ว เฮาก็มีหญ้าพอไปเลย งานก็สิได้น้อยลง งานสวนก็น้อยลง รอเอาน้ำเข้าใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเนาะ แต่ตอนนี้นี่ เฮาต้องย่างเลาะตลอด ย่างเลาะตลอด ปิดหมากมันถิ่ม ขาดแคลเซียมโบรอน เนี่ย ขาดแคลเซียมโบรอน คลิปนี้ป้าพามาเด็ดแตงทิ้งนะคะทุกคน เนี่ย แตงโม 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 คลิปนี้ เนี่ย ถ้ามันออกมันจะออกคู่กันแบบนี้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ป้าขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะทุกคน ป้าขออนุญาตจบคลิปนะคะ ป้าขอเร่งงานก่อน ป้าเร่งงานก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสายแดดร้อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ